รวยเนี่ยเขากินกันทีละนิด เวลาพี่เป็นคนรวยแล้วพี่ไปนั่งห้องอาหารเนี่ยนะ พี่จะตักคำใหญ่ไม่ได้ พี่ก็ต้องตักคำนิดๆ ใช่ไหม ตักคำนิดๆ แล้วก็เช็ดปาก พอตักไปสักสองคำ พี่เช็ดปากแล้วพี่ก็บอกว่าอิ่มแล้ว นี่คือวิถีคนรวยนะฮะ คือต้องใช้ของแพง วิถีคนรวยคือต้องใช้ของแพง เพราะยุคนี้เป็นยุคของเศรษฐีนะครับ นั่นคือพี่กำลังฝึกการเป็นผู้ดีนะฮะ เวลาพี่ไปดูละคร พี่ได้เห็นไหมฮะว่าเวลาคนรวยเขากินข้าวกันเนี่ยนะครับ นะฮะ เขาไม่กินกันคำใหญ่นะ เขากินทีละนิดทีละนิดนะฮะ แล้วเขาก็ไม่เคยกินหมดจานนะฮะ เขาสั่งมาเป็นพร็อพนะฮะ สั่งมาให้ดูอลังการนะฮะ เออ เหมือนพี่ไปดูอาหารอย่างเงี้ย พี่มีอาหารอยู่พี่ก็ต้องกินทีละนิดนะ ที่เหลือพี่ก็เก็บเอาไว้กินมื้ออื่นต่อนะครับ เพราะว่าเราจะต้องมีเกียรตินะฮะ มีศักดิ์ศรีนะฮะ เออ มีกินมีใช้ คำว่ามีกินมีใช้คือ ไม่รู้ว่ามีกินมีใช้เท่าไหร่นะฮะ นะครับ มันผิดคอนเซปต์ตั้งนานแล้ว มันผิดคอนเซปต์ตั้งแต่มึงเอาเงินมาแจกแล้วมึงก็บอกให้คนไทยมีเกียรติมีศักดิ์ศรีละ